สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องที่โคตรพีคจะมาเล่าให้ฟังครับ เชื่อหรือไม่ว่าเมื่อ 30 ปีที่แล้ว มันเคยมีมอเตอร์ไซค์ GP คันหนึ่งที่กล้าแหกกฎทุกข้อของการแข่งขันระดับโลก ด้วยการใช้เครื่องยนต์ที่ไม่เหมือนใคร แถมมีความจุเกินลิมิตที่เขากำหนด นั่นก็คือตำนาน Roton RGP 588 รถแข่งเครื่องยนต์โรตารี่ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ แต่มันคือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่บ้าคลั่งที่สุดของวงการมอเตอร์ไซค์เลยครับ Roton RPG 588 เนี่ย มันไม่ได้เกิดมาเป็นรถแข่งตั้งแต่แรก ต้นกำเนิดของมันมาจากรถตำรวจ ใช่ครับ วิศวกรอัจฉริยะชื่อไบรอัน ไครตัน เขาเอาเครื่องโรตารี่ 588 cc ของ Norton Interpol ซึ่งเป็นรถตำรวจนี่แหละ มานั่งแงะ นั่งโม ในช่วงยุค 80 ไอ้เครื่องโรตารี่มันปรับแต่งยากครับ มันไม่เหมือนเครื่องยนต์ 4 จังหวะทั่วไป ที่เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนแคมได้ง่ายๆ พี่ไคตันเลยปรับแต่งแบบสาย 2 จังหวะ คือเน้นการเปิดปิด port และจังหวะไอเสียเป็นหลัก ผลลัพธ์คือ พลังม้าจาก 79 ตัว กระโดดไปแตะ 130 ถึง 140 ตัว โคตรบ้าไปแล้ว และก่อนหน้าจะเป็นโรตันเนี่ย มอเตอร์ไซค์คันนี้ใช้ชื่อ Norton RCW 588 มันประสบความสำเร็จถล่มทลายในประเทศอังกฤษเลยนะ จนถึงขั้นคว้าแชมป์ Senior TT ในรายการ Light of Man ปี 1992 นี่คือการกลับมาคว้าชัยชนะของนอร์ตันใน TT ครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปี มันคือเครื่องพิสูจน์ว่าโรตารี่มันโคตรแรงเลยครับ แต่ความพีคมันอยู่ที่ปี 1991 ครับไบรอัน ไครตันก่อตั้งทีมของตัวเองในชื่อโรตัน และเขาก็ลุยตลาดกลางปี GP รุ่น 500 cc ทุกคนฟังนะ รถคันอื่นใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 500 cc แต่โรตันคันนี้ 588 cc มันเป็นรถที่มีความจุเกินกว่าที่กำหนด แต่ด้วยการล็อบบี้อย่างหนักโรตัน RGP 588 ก็ได้รับอนุญาตพิเศษให้ลงแข่งในรายการออสเตรเลียนกลางปีปี 1991 ความพิเศษของรถคันนี้คือ เขาเซ็ตเพลาข้อเหวี่ยงให้มันหมุนกลับทาง เพื่อช่วยกดล้อหน้าไม่ให้ยกลอย ตอนเปิดคันเร่งเต็มแรง โคตรฉลาดเลยครับยุคนั้น ในสนามวันนั้นสตีฟ สเปย์ควบคุมโรตัน 588 cc ที่มี 135 แรงม้าคันนี้ ลงไปสู้กับพวกรถโรงงาน 500 cc ตัวท็อป และเขาก็จบอันดับที่ 15 คว้ามาได้หนึ่งแต้มในประวัติศาสตร์ นี่คือการจารึกชื่อของรถมอเตอร์ไซค์ที่ oversize ที่สุดคันหนึ่งในการแข่งขัน GP เลยครับ แม้ว่าโปรเจกต์นี้จะไม่ได้ไปต่อตามแผน แต่ตำนานของไบรอัน ไครตันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ในปัจจุบันเขาได้สานต่อความบ้าครั้งนี้